เหมือนมีกำมะถันเนี่ยกำมะถันมีอะไรมันเกิดฤทธิ์ร้อน ฤทธิ์ร้อนของเราแผลแห้งใช่เสี้ยมแคลเซียมมันก็ไป
แผลแห้ง เหมือนอย่างเราเป็นแผลอย่างที่ว่าเราใส่ยาแดงไปแล้วเอาผงพิเศษแปะเข้าไปแผลมันจะแห้ง
ใช่ แห้งเร็วใช่
แล้วมันก็จะสมานแผลแบบว่าสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ไอ้ที่แรกเราขูดมันไม่ได้เอาตัวนี้มาแปะเหมือนกับว่ามันเป็นแผลสดใช่เวลาแผลสดแล้วเราเอาเกลือจืดมาโปะเข้าไปอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเอามาสร้างเนื้อเยื่อใหม่ให้แผลมันแห้ง
ใช่ สร้างเซลล์ขึ้นมา
เนี่ยมันเลยปี
เนื้อเยื่อมากระปิ เป็นจะแยะ แต่ก็แห้งเร็ว
ครับสวัสดีครับผมสมเด็จนะครับทีมงานเกลือจืด ขนส่งนายกดิษฐ์นะครับ วันนี้เกลือจืดนายกดิษฐ์ได้ทำการจัดส่งมาที่สวนปอป่าละอูนะครับของพี่ชำนาญ เป็นรถที่5แล้วเดี๋ยวให้พี่ชำนาญ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมก็ ชำนาญครับสวนปอป่ารูนะครับ ก็ได้
สั่งเกลือจืดของเรามาใช้
ครับ
แล้วใช้แล้วเป็นยังไงครับพี่ชำนาญอย่างต้นนี้เนาะเห็นออกลูกออกดอกออก เต็มเลย
ครับใช้ไปมันก็ตอบสนองได้ดีครับมันก็ ต้นใหญ่ก็เราก็ใช้ได้ต้นเล็กเราก็ใช้ได้นะครับมันก็ถ้าเป็นแผลเราก็ใช้ได้มาทา ได้ครับทาได้ก็
อย่าง
ครับไม่เขาก็จืดนี่มันก็เป็นแร่ที่ว่า
เนี่ยแคลเซียมสูงแล้วก็มีกำมะถันทำให้รากระบบรากแข็งแรงรากไม่เน่าเนาะ
ครับ ครับ
จากที่ว่าโรครากเน่าหรืออะไรเงี้ยก็คือใส่เกลือจืดเข้าไปอ่ะมันรักษาได้
ครับ
อย่างแผลอย่างเงี้ย
แต่ก็เราก็ถ้าเป็นน้ำมีแผลเรามีน้ำเยิ้มเราก็ทา
ครับ
หน่อยเนาะ ทาไปมันก็แห้งเร็วครับก็สร้างเนื้อขึ้นมาใหม่
ครับ
ครับมันก็แห้งเร็วที่เป็นแผลแล้วก็แห้งเร็วครับ
แห้งเร็วก็คือเหมือนว่าก่อนที่ว่ามันจะตายหรือว่าไงเราก็เอา รักษามันก่อนจะจืดทามันก็ได้สร้างเซลล์อะไรขึ้นมาได้กินพืชอาหารได้แบบขึ้นผ่าตรงนี้เข้าไปต้นไม้มันก็แข็งแรง
แข็งแรงได้เร็วฟื้นต้นในเร็วครับออกทั้งดอกทั้งติดทั้งลูกเลยครับ
ครับอะไรเลย ติดทั้งลูกเนาะครับ
ดก ต้นที่ระบบรากดีแล้วเราก็ใส่ได้มันก็ฟื้นต้นเร็ว
ฟื้นต้นเร็ว
ระบบรากแข็งแรง
รากแข็งแรงเผื่อว่าใส่กระจืดเข้าไปอย่างว่าก่อนคือมันเป็นรากออกดำๆใช่ไหมตอนที่ว่าพี่ชำนาญบอก
ครับ
พอใส่เกลือจืดเข้าไปรากมันจะขาว
ครับรากขาวแล้วก็
รากขาว
ดินก็ฟูขึ้นแล้วก็
ดินก็ฟูขึ้น
ระบบรากหากินได้เร็วขึ้นเซลล์เปลือกเขาก็จะแตกแยะ
หา เนี่ยอย่างนี้ก็เหมือนกับว่ามันสร้างเซลล์ตัวใหม่เข้ามาให้ดูดอาหารเพราะว่ามันมีแคลเซียม
คือ ครับ ครับแคลเซียมสร้างเซลล์ผิวหนังขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ
ต้นขยายขึ้น
ต้นขยายขึ้น
ไป ปีออกเลยปีออก
อ๋อ ปีออกมันสมบูรณ์แล้วเนาะเริ่ม
จากต้น ที่สมบูรณ์แล้วก็ใส่ก็ดีขึ้นจากต้นที่ว่ามันเป็นแผลเป็นอะไรก็ใส่มันก็แห้งเร็ว
ครับ ครับ
แล้วก็ สร้างเซลล์ผิวหนังขึ้นแต่ด้านนั้นมันตอนนั้นมันไฟเหลืองเลยแหละที่เราคิดว่า
นั่นแหละ
ตายไปแล้วลองใส่ดูแล้วก็
ครับ
ทา
ทาเข้าไปมันก็เกิดเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่
ก็เริ่มออกดอก
ออกดอกออก
ไป <laughs> ดูเลย เดินยอดมาก็ ไม่ร่วงนะ
ใช่ไม่ร่วง
ใส่ไปก็ยังติดลูก นี่มันยังต้นนี้ นี่ก็ทาตัว
อ๋อทา เป็นโรค ตอนนี้เราก็ทาใช้ทาแล้วก็
ครับ
มันก็เริ่มสมบูรณ์
ก็สมบูรณ์เริ่มแห้งขึ้นแล้วดีขึ้นเยอะ
แห้งแล้ว
นะเปลือกเก่าร่อนเลยไหม เก่าร่อนเลย
เปลือกเก่ามันร่อนแล้ว
โอ้โหนี่ สร้างเซลล์ดันเซลล์ขึ้นมาใหม่
สร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่มันเดินระบบเซลล์กินอาหารได้สมบูรณ์
เริ่มออกดอก
นี่อีกประมาณโอ้ก็
ก็เริ่มบานเริ่มบานนี้ก็เยอะ
ประมาณ
3ประมาณ 4-5 เดือน5 เดือน5 เดือนเยอะ ถึงจะได้ลูก จะติดลูกมานั่นลูกนะ ระยะเริ่มออกดอกใน6 เดือนนะเริ่มช่วงนี้ก็มาอีก5 เดือน
อีก5 เดือน
5 เดือน
ไอ้อย่างนี้มันออกเรื่อยๆใช่ไหมเล็กๆนี่คือดอกมัน
กลับออกเรื่อยๆ แต่ดอก
อย่างเงี้ยนะ
ตาดอก
แต่ดอกมันนะ
ปิด หอม หอม <laughs> นี่เริ่มบาน
โอ้นี่ยัง
ดอก
คืออย่างนี้ที่มันออกดอก
นี่ ครับ
ก็เหมือนว่ามันดูดกินพวกอาหาร
ดูอาหารได้ดีขึ้นครับ
ได้ดีขึ้นเวลาใส่เข้าไปเนาะ
ครับ
ใส่กระจืดเข้าไป
ดินก็จะฟู ดินฟูดินใดถ้าดินมันฟูดินไม่แน่นคือระบบรากเขาหากินได้ไง ดินฟูมา
ดินมันจะฟู
ครับ
ถ้ามาก็มันดินมันจะไม่ฟู
ครับ แต่ดินมันแน่นระบบรากหากินไม่ได้มันก็ ไม่ดีแล้วก็เนี่ยใส่ไป
มันจะ
แต่เราไม่ได้ใส่ครั้งเดียวใส่หลายครั้งหน่อยมันก็เหมือนเราใช้ปุ๋ยทั่วไปแต่ว่าเราใช้เกลือจืดแทนปุ๋ย
ก็คือว่าเราก็เหมือนว่าใช้กระตืดของเราเนี่ยมันก็คือลดต้นทุนได้มาอีกเยอะ
ครับ มันก็ไม่แพงนะครับลูกนี่
ใช่ นี่ก็ทาไปไม่ใช่เหรอ
ครับทา
ทาเข้าไปแล้วมันสร้างนี่เหมือนกับว่า
เซลล์ขึ้นมาใหม่นี่
นี่เห็นไหมสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่
ต้นขยายขึ้นขยายขึ้นมาสร้างเปลือกเซลล์เปลือกเนี่ย
ใช่
ปิ
ปิ
เดี๋ยวเขาปิดแผล
แล้วมันสร้างขึ้นมาใหม่เหมือนว่าระบบน้ำดีขึ้นระบบน้ำ
ครับตอนน้ำเลี้ยงตอนอะไรดีขึ้น
ใช่
ส่งเสริมให้ออกดอกได้ดีขึ้น
ออกดอกคือเหมือนกับว่าอย่างมันดูดพวกอาหารเข้าไปมันก็ทำให้เหมือนว่า ระบบน้ำเลี้ยงน้ำต้นมันก็เหมือนกับว่าจะกระจายกิน
ต้นแข็งแรงขึ้นนะครับ
ต้นแข็งแรงขึ้น
พอน้ำเลี้ยงเราเดินดีครับ เนี่ยต้นนี้จากต้นที่จะแย่ก็ถ่ายใส่ไปดูเลย
ใส่ไป
สร้าง
แต่เนาะแต่มันสร้างขึ้นมาพี่
ก็เห็นผลได้ดี
ถ้าว่ามันจะเป็น นี่ก็เหมือนกับว่า สร้างขึ้นมาใหม่
ครับ นอกจากดู มันมีทั้งลูกด้วยทั้งดอกด้วยนี่ นี่มัน ออกมา งามมาก ชาวสวนเห็นดอกก็ดีใจยิ้มได้แล้วได้ตังค์แน่
ใช่แล้ว
<laughs> ได้ตังค์แน่
แล้วก็เหมือนก็ใส่เข้าไปเลยเนี่ยเราโคนต้นเพราะว่ามันเป็น
นี่ ครับ
ของแร่ธรรมชาติเกลือจืดอ่ะ
ก็มีผลนะครับมันก็ทำให้ต้นไม้เราแข็งแรงขึ้นเนี่ย ใส่ไปนี้ มันไม่เป็นพิษต่อต้นไม้ ใส่ไปแล้วนะก็ทำให้ ส่งเสริมเนื้อเยื่อระบบรากแข็งแรงขึ้น จะเป็นแผลเป็นอะไรเนี่ยเราเป็นแผลที่น้ำเยิ้มๆเราก็ทาได้ครับทาได้
เราก็ผ สมน้ำทาเลย
ครับ ทาได้มา แผลมันก็แห้งเร็วกับสร้างเซลล์เนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่หมดเสริมรากใหม่ปลูกนี่เนี่ยมาทาบอีก เป็นพาด
ติดแล้วนั่นน่ะติดมั้ง
ติ ดดอกแล้วออกดอก ขึ้นมาใหม่
ต้นนี้เหมือนนะว่า จะตายแล้วว่างั้นนะ
คิดว่าจะใช่นั่นแหละคิดว่าตายแล้วเนี่ย
คิดว่าตายแล้ว
มันมีใบขึ้นมาเต็มเลย
แต่ไม่พอใส่เกลือจืดเข้าไปมัน ดูดน้ำได้ดีขึ้นราก ปีขึ้นแล้วก็เหมือนสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ หาย
มันใช้ทุกต้นเนี่ยนู่นนะก็โปะอยู่นะขาวด้วยนะเห็นด้วยแหละ
อันนี้กระโปะนี่
โปะนู่นไง ว่าติดลูกก็ดูดอกออกเต็มเลย
นั่นน่ะ นี่กระโปะ
นี่เนี่ยเกิดจืดเนี่ย
ขึ้นไปโปะที่นู้นยอดที่มันเป็น
แปะไปเลย
นี่มันก็ลำสร้างใหม่
แปะ ใช่
แต่เขาเหมือนกับว่า
ขยายมาปิด
ขยายเอาจนปิดเต็ม
แผลครับ ให้มันแห้งแล้ว แห้งก็หายแล้วเนี่ย นี่ปิดไปแล้วนี่ตรงนี้ปิดไปแล้วนะ
อ๋อนี่ปิดแล้วใช่ไหมเริ่มปิดแล้ว
ตั้ง ในเยื่อขึ้นมาใหม่หมดละ
แล้วนี่อย่างนี้ออกไหม
ออกนี่มันนี่เป็นดอกอะ
ดอกก็คือว่ามัน
ออกยันนี่ <laughs> จริงนะ
นี่นะนี่ที่เห็นแล้วนี่3 ลูกโอ้
นั่นน่ะ ลองดูลองไว้สักกิ่งเนี่ยไว้ลูกเดียวพอ
นะ
ลองดูกิ่งล่างปกติเขาจะไม่ค่อยจะเอาไว้กัน
ไว้ลูกเดียว
เอาไว้ลูกเดียว จะไว้มากเดี๋ยวมันจะกิ่ง แห้งแล้วก็จะเป็นเชื้อราด้วย
อ๋อ
เชื้อรามันเข้าได้ง่าย ในมึงปลูกใหม่ได้เข้าปีสอง
โหปี 2ก็โตนะ
เลยใช้เกลือจืดไปมันจะโตไวเลยเนี่ยพุ่งใช่ไหม
มันจะพุ่งนะ
ใช่นี่
มันก็เหมือนว่า
แต่
นี่2 ปี
ถ้าปลูกถ้าเข้าปีสองปีครึ่งอ่ะ
ปีครึ่ง แต่มัน
ตอนแรกมันก็ใช้มันไม่ค่อยแตกกิ่งแตกใบไงพอใช้ใส่ไปมันก็แตกยอดมาใหม่
แตกยอด
พุ่งได้เร็ว
ใช่
ต้นแข็งแรงเพราะว่ามีแคลเซียมสูง
มันมีแคลเซียมก็กำมะถัน
สร้างเซลล์ที่ว่าต้น
สร้างเซลล์กระทุ้งต้นที่สูงขึ้น
ใช่ ต้นแข็งแรงพอระบบต้นแข็งแรงก็ มันก็ไม่เป็นโรค
อย่างที่ต้นนี้นี่ ติดเต็มเลยเนี่ย
ก็ใส่ไปก็แตกใบอ่อนละเนี่ยแตกใบอ่อนทั้งต้นเลย
แล้วอย่างที่ว่า แล้วขูดไอ้ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกัน
ครับ
โอ้โหมันกินโคนเลยอย่างเงี้ย
นี่ ตอนแรกมันเหลือง
เหลือง
ใส่ไปแตกจากยอดใหม่แล้ว
ติดนู่นออกดอกติดเต็มเลย
มีดอกมียอดเนี่ยดูโอ้มีทั้งดอกทั้งยอดโอ้ ดีเลยอย่างนี้ ไม่ตายแล้ว
ไม่ตาย
ตัวนี้ก็ใส่ไปติดลูกอีก แรกไปเยอะเลยเนี่ย50-60 ลูกผู้ชายไม่เห็นแต่งออกเอาไว้แค่นี้
อ๋อแต่งออกไหม
แต่งออกตอนแรกติดมา50-60
ถ้าเอาไว้เยอะมัน
50 กว่าลูก เดี๋ยวกิ่งเขาจะแห้งตายมันเลี้ยงมัน
เหมือนอ๋อกิ่งมันเล็กก็เหมือนว่าเลี้ยงน้ำไม่ทัน
กิ่งเล็ก ครับ ต้องไว้ได้กิ่งละลูกกิ่งละลูกพอชาวสวนพอทำไปเห็นมียอดมาใหม่ก็ ดีใจแล้ว
เนาะ
คือรอดตายแล้วนะ
รอดตาย
ถ้ามียอดจะเห็นใส่ไปแล้วมียอดมาใหม่
ก่อนเรียกว่าพี่ชำนาญที่ว่าก่อนใส่เกลือจืดอะเมื่อก่อนที่ว่าใส่ปุ๋ยอะมันเป็นยังไงอะ
เมื่อก่อนนะมัน
เมื่อก่อนอะ
ใส่ปุ๋ยตัวอื่นอยู่มันก็มันบบรากมันไม่ค่อยแข็งแรง
เหรอครับ
ดินมันแน่น
ดินมันแน่น
ใช่แล้วก็
แล้ว
ใบมันก็ซีด อะไรพวกนี้
แต่พอเอาเกลือจืดมาช่วยอ่ะมัน ก็ดีขึ้น
ครับดินก็เริ่มฟูขึ้น ระบบรากทำงานดีใบก็เริ่มดี เริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่
อย่าง
ระบบรากหากินได้คล่องขึ้น
ก็คือเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับคือว่าอย่าง พี่น้องชาวสวนทุเรียนของป่าละอูเนี่ยก็คือถ้า สนใจหรือว่าของเกลือจืดเราสอบถามข้อมูลของเจ้าของสวนป.ป่าละอูของพี่ชำนาญได้เลยนะครับเดี๋ยวให้พี่ชำนาญบอกเบอร์โทรถ้าใครสงสัยยังไงอะไรก็คือโทรมาถามพี่ชำนาญได้
ครับอย่างของผมก็ ใช้ดีแล้วก็บอกต่อครับก็ผมก็มีติดต่อมาได้กับเบอร์โทร 096 235 5552 3 ครับ
ครับครับพี่ชำนาญเนาะ
ครับที่ชำนาญสวนปอป่าละอูนะครับ
ครับ